ครับผม
ที่น่ารักมากๆเจอกันที่ไหนก็ทักทายที่นั่น
เทศบาลถนนใหญ่ เราเคยไปเล่นอยู่เราเคยไปเล่นอยู่โอ้โหตอนนั้นนี่ได้รางวัลเยอะเลย
จะ ได้รางวัลเยอะแล้วแล้ว
จริงไหมเนี่ยหมอพูดจริงไหมเนี่ย
แล้วตรงนี้เขาให้ยัง
วันนี้ยังไม่ได้เลยไม่
เดี๋ยวเขามาถึงรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเพิ่งมาถึง
เกี่ยวเอาเหรอ
ท่านเพิ่งมาถึงเทศบาลถนนใหญ่
ครับผม
เดี๋ยวได้เจอกันบ่อยๆครั้งอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ช้าๆกันไปเรื่อยๆไหนๆก็มาแนว เก้าสิบ เก่าๆแล้วช่วงนี้ผมมีงานเพลงนี้จากพี่โป่งหินเหล็กไฟมาเล่นให้ฟังด้วยนะครับ
พี่โป่งมาปะเนี่ยหมอ
หนึ่งเพลงตรงนี้สบายๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่แดนเซอร์สวยๆรออยู่และงานเพลงสนุกๆรออยู่พี่ตีรออยู่แล้วนะครับ
ฮะ ร้องได้ช่วยกันแล้วกันนะครับบทเพลงในยุค เก้าสิบ เก้าสิบ ตรงนี้กับพวกเราครับ
พี่โป
มาพิเศษสำหรับเทศบาลถนนใหญ่ด้วยนะฮะ
เข้าใจมอบ
เข้าใจให้
เธอเธอละลอยในความมืดมน สับสนเสียใจเหลือเกินเกลียดตัวเองไม่เจ็บเท่าใจ ไร้คงสิ้นหนทางทุกอย่างจบเกมแล้วเธอพาย อยากตายไปนี้ไปไม่มีคำอธิบายแต่อยากตอกย้ำให้เธอรู้ว่า
พี่อ้นนะ
คำปลอบโยนใดที่เธอต้องการ แท้จริงอยู่ที่เธอไม่อยากให้ใครได้มาเข้าใจ สุดท้ายมีเพียงเธอ อ้อมกอด
คุณอ้นไม้เลย
โอบตัวเองเสียบ้างเดินนานเท่าไร มากมายเท่าไร
รู้จักคนเยอะเว้ย
ที่เธอนั้นมี
พวกเยอะ
แต่ให้
พี่อ้นไม้เลยช่วยร้องหน่อย
แต่นี้จะหวังพึ่งใครไม่ได้ ถูกแล้วชีวิตดำเนินต่อไป ความรักเก็บเหลือไว้ให้ตัวเองบ้าง ชีวิตเธอมีไว้ เพื่อเธอ ไม่อาจเป็นเธอคนเดิมเหมือนเก่าแต่ขาดเขาเธอคงไม่ตายเปิดตัวเองเธอยัง ไม่สายมีความหมายและคุณค่า ทุกอย่างยังไม่ลบเลือนเลือน เจ็บปวดและฝังใจ แต่เธอจะก้าวไปเพื่อชีวิตของเธอวันหน้า
ลพบุรีช่วยหน่อย
แต่นี้ จะหวังพึ่งใครไม่ได้ อีกถูกแล้วชีวิตนั้นเดินต่อไป ความรักเก็บเหลือไว้ให้ตัวเองบ้าง ชีวิตเธอมีไว้ เพื่อเธอ ไม่อาจคาดหวังอะไร ไม่มีใครมีแต่เธอ
จากพีพีที่สาวงเทนเซ็นครับเพื่อเธอ แม็กธีรเดชครับกีตาร์หนุ่มหล่อจากไผ่สาลีนครสวรรค์
แต่นี้ จะหวังพึ่งใครไม่ได้ ถูกแล้วชีวิตนั้นเดินต่อไป ความรักเก็บเหลือไว้ให้ตัวเองบ้าง ชีวิตเธอมีไว้ เพื่อเธอ ขอบคุณค่ะ
เพื่อเธอครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยแล้วกันนะฮะ
อยู่